อาหารไปได้หรือยังคะ
อ่านได้แล้วค่ะ
อ่านได้แล้วใช่ไหม อ่านสิครูซอสเราอ่ะ จะร้องไห้หรือเปล่า โอ้ย รักครูเปรี้ยวกับครูซอสมากๆนะคะ จากป.6 รุ่นที่ 11 พวกหนูมีอะไรจะบอกครูทั้งสองท่าน พวกหนูขอโทษที่พวกหนูดื้อเกินไปและชอบโดดเรียนบ้างโอ๊ย เข้าช้าบ้าง แต่พวกหนูก็รักคุณครูทั้งสองท่านมาก บางทีครูบอกสอนอะไรพวกหนูก็ไม่ฟัง แต่พวกหนูก็ยังรักห้องนี้ และครูทั้งสองท่าน โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักมาก จะร้องไห้ละ คุณครูสองคนก็ รักพวกหนูทุกคนนะคะ อยากให้พวกหนูเติบโตเป็นคนดี มาเดี๋ยวเรามาฉลองจบปะ จะจบหรือเปล่า งานต้องส่งนะ งานต้องส่งครบนะคะ สอบเสร็จแล้ว อยากจบไหม มีใครจะย้ายไปไหน
น้ำผึ้งกับน้ำใสย้ายไปชบ
พวกเรากอดน้ำผึ้งน้ำใสหน่อย กอดน้ำผึ้งน้ำใสหน่อย
อ้าวคุณไปด้วยเหรอ
จากเพียงกายแต่ใจเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะ
เปิ้ล เปิ้ล เปิ้ลจะตายแล้วเปิ้ล เจ๊กับ
แล้วน้ำผึ้งกับใสมีอะไรจะบอกเพื่อนไหม น้ำผึ้งก่อนก็ได้อ่ะ
รักเพื่อนทุกคนนะ
รักเพื่อนทุกคนนะ จะไม่ลืมเลยไว้ เดี๋ยวแวะมาหานะ บ๊ายบาย
ว่างๆเดี๋ยวมาหา มีอะไรก็ มาปรึกษาได้
มีอะไรก็ DM มาได้ตลอด
อยากจะพูดคำเดียว ขอลอกการบ้านหน่อย
แล้วเพื่อนๆมีอะไรจะบอกน้ำผึ้งกับใสไหม
ไว้
รักนะ มีบอก
ครูก็ขอให้น้ำผึ้งกับใสโชคดีนะคะ ก็ ไม่ลืมกันเนาะมีอะไรก็แวะมาหาครูกับครูซอสและครูท่านอื่นๆได้นะคะ ครูซอสมีจะบอกลูกๆไหมคะ
ก็ครูซอสก็ ขอให้เด็กๆเป็นคนดี ไม่มีอะไรมากก็ขอให้เป็นคนดีตั้งใจเรียน น่ารักแบบนี้ตลอดไป ฮะ
เพราะหนูเป็นรุ่นแรกของครูซอสนะเนี่ยเป็นประถมรุ่นแรกของครูซอส
เป็นประถมรุ่นแรกของครู
โอเค วันนี้เราก็จะไปกินพิซซ่ากัน